รู้ไหมครับว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ ในชีวิตคนเราเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่คนอื่นเริ่มหันมาสนใจเราหรอกนะ แต่มันจะเปลี่ยนไปในวันที่เราเนี่ยแหละ ตัดสินใจที่จะหันกลับมามองตัวเองอย่างจริงจัง เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าทำไมเราเหมือนตามหลังคนอื่นอยู่ตลอดเวลาเลย รู้สึกเหมือนชีวิตมันติดอยู่กับที่ ไปไหนต่อไม่ได้ หรือว่ามันยังไม่เติมเต็มสักทีไอ้ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนสัญญาณเริ่มต้นที่ทำให้หลายคนอยากจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง และนี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปได้จริง ๆ ก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจที่จะหันมาใส่ใจตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่การรอให้ใครมายอมรับนะครับ แต่เป็นการตระหนักรู้จากข้างในใจของเราเองนี่แหละ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด มันคือการตัดสินใจที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่เป็นการเลือกอย่างมีสติเลย ที่จะกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก แล้วการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่เนี่ยมันไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่ที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจเล็กๆ ในทุกๆวันเลย ว่าเราจะเลือกโฟกัสอะไร จะมองแต่สิ่งที่ขาดหายไป หรือจะหันไปมองสิ่งที่เราพอจะแก้ไขให้มันดีขึ้นได้ พอเราตัดสินใจได้แล้วเนี่ย ขั้นแรกเลยก็คือการกลับมาสร้างโลกข้างในของเราให้แข็งแกร่งครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายทั้งหมดเนี่ย มันต้องมีรากฐานที่มั่นคงจากข้างในก่อนเสมอ เรื่องนี้อยากให้ลองสังเกตกันดูนะครับว่า วิธีที่เราปฏิบัติต่อเพื่อน กับวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเองเนี่ย มันต่างกันคนละเรื่องเลย เวลาเพื่อนพลาด เราให้กำลังใจ เราบอกไม่เป็นไร แต่พอเป็นตัวเองล่ะ โอ้โห เราวิจารณ์ตัวเองอย่างหนักเลย จมอยู่กับความล้มเหลว แล้วก็คอยสงสัยในความสามารถของตัวเองทำไมเราถึงใจร้ายกับตัวเองขนาดนั้นกันนะ นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย เพราะจริง ๆ แล้วโลกภายนอกเนี่ยจะปฏิบัติต่อเราในแบบที่เราปฏิบัติต่อตัวเองนั่นแหละครับ พูดง่าย ๆ คือ เราเป็นคนกำหนดมาตรฐานนั้นตั้งแต่แรกเลย ถ้าเรายังไม่ให้เกียรติตัวเองเลย จะไปหวังให้คนอื่นมาให้เกียรติเรา มันก็ยากใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งการเคารพตัวเองหรือว่า self respect เนี่ยมันไม่ได้สร้างขึ้นจากแค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันถูกสร้างขึ้นมาจากการกระทำเล็กๆ ที่เราทำในทุกๆวัน มันคือการรักษาสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอตั้งหาก ประโยคนี้อาจจะฟังดูธรรมดานะครับ แต่จริง ๆ แล้วทรงพลังมากเลย คือตัวเราเองต้องมีความสำคัญกับตัวเองเป็นอันดับแรก เนี่ยแหละครับ คือแก่นแท้ของความมั่นใจและศักดิ์ศรีในตัวเองเลย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่มีคนอยู่รอบตัวตลอดเวลานะครับ แต่มันมาจากการที่เราสามารถอยู่กับตัวเองคนเดียวได้อย่างสงบสุข และรู้สึกสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่การวิ่งหนีความเหงา แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ โอเค พอโลกข้างในของเราเริ่มแข็งแกร่งแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาจัดการกับโลกภายนอกกันบ้างครับ ซึ่งก็คือการจัดการกับอิทธิพลรอบข้าง แล้วก็การสร้างขอบเขตที่จำเป็นขึ้นมา เพราะการปกป้องพลังงานของเราในวันนี้ ก็คือการปกป้องอนาคตของเรานั่นเอง แล้วใครกันล่ะที่คอยสูบพลังงานจากเราไป ลองนึกตามนะครับ คนที่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียว คนที่ไม่เคยสนับสนุนให้เราเติบโต คนที่เอาแต่เรื่องดราม่าเข้ามาในชีวิต หรือคนที่คอยดูถูกความฝันของเรา หรือบางทีก็เป็นคนที่โผล่มาเฉพาะตอนที่ต้องการอะไรจากเรา ความสัมพันธ์แบบนี้แหละครับ ที่มันบั่นทอนพลังงาน และขัดขวางการเติบโตของเรา อยากให้จำประโยคนี้ไว้ให้ดีเลยนะครับ การที่เราปกป้องความสงบสุขของตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องเยอะเลยนะ และการที่เราเลือกความสุขความสบายใจของตัวเองก่อน ก็ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือการแสดงความเข้มแข็งที่จำเป็นมากๆครับ พลังของการพูดคำว่าไม่เนี่ยมันไม่ใช่แค่การปฏิเสธนะ แต่มันคือการจัดสรรเวลาและพลังงานของเราที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้กับเป้าหมายและความสงบสุขที่สำคัญจริงๆ พูดง่ายๆคือมันคือการสร้างพื้นที่ว่างให้กับสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ ครับ เอาละพอเราเข้าใจหลักการแล้ว ทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้างครับ ว่าเราจะลงมือก่ออิฐทีละก้อนในแต่ละวันยังไง ทั้งในแง่ของการกระทำและทัศนคติที่จำเป็นสำหรับการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ มีกับดักอย่างหนึ่งที่ใหญ่มากเลยนะ ที่ทำให้หลายคนไปไม่ถึงไหนสักที นั่นก็คือการไล่ตามความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionism นี่แหละครับ มันเป็นกับดักที่ทำให้เราไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย เพราะมัวแต่กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ ซึ่งทางเลือกที่ดีกว่าและทรงพลังกว่ามากๆ ก็คือการสร้างชัยชนะเล็กๆ ในแต่ละวัน หรือ small wins นี่แหละครับ การที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะช่วยสร้างโมเมนตัมหรือแรงผลักดันมหาศาลที่ไม่มีอะไรมาหยุดได้เลย แล้วชัยชนะเล็กๆ ที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ไม่ต้องคิดไปไกลเลยครับ อย่างเช่น ออกกำลังกายให้ได้ ถึงจะแค่ 10 นาทีก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเลย หรืออ่านหนังสือให้ได้สัก 5 หน้า แทนที่จะปล่อยผ่านไป หรือเคลียร์งานเล็กๆ ที่ค้างคาให้เสร็จไปเลยสักหนึ่งอย่าง เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องที่จับต้องได้และทำได้จริงทันทีเลย และสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เสมอก็คือ ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นในตอนที่ไม่มีใครมองนะครับ วินัยและความมุ่งมั่นจริง ๆ มันหล่อหลอมขึ้นมาจากความพยายามส่วนตัวของเรานี่แหละ ไม่ใช่การทำเพื่อเอาหน้า หรือรอให้ใครมาชม การรักษาสัญญาทุกข้อที่เราให้ไว้กับตัวเองเนี่ย มันเหมือนกับการลงคะแนนเสียงให้กับตัวตนในเวอร์ชั่นที่เราอยากจะเป็นครับ ทุกครั้งที่เราทำสำเร็จ มันคือการตอกย้ำว่าเราเชื่อมั่นในตัวเอง และกำลังสร้างตัวตนใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เราลองมาสำรวจและประเมินกันอย่างตรงไปตรงมา ว่าตอนนี้เรากำลังสร้างชีวิตแบบไหนกันอยู่ นี่เป็นคำถามที่อยากให้ลองถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์เลยนะว่า นิสัยที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมายในอนาคตที่เราวาดฝันไว้หรือเปล่า บางทีความตั้งใจกับการกระทำของเรา มันอาจจะยังสวนทางกันอยู่ก็ได้ ภาพเปรียบเทียบนี้ชัดเจนและทรงพลังมากครับ ทุกการตัดสินใจของเราก็เหมือนอิฐแต่ละก้อน และทุกนิสัยของเราก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการก่อสร้าง มันทำให้เห็นภาพเลยว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นกับเรา แต่เป็นสิ่งที่เราลงมือก่อสร้างขึ้นมาเองกับมือ และสุดท้ายนี้ครับก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่สำคัญที่สุดนี้ว่า แล้วตอนนี้เรากำลังสร้างอะไรอยู่เป็นคำถามที่อยากให้ทุกคนได้นำกลับไปคิดต่อเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เรากำลังสร้างขึ้นมานั้น เป็นชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ ครับ